เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
ใครชอบ sportman หรือหนุ่มๆที่รักการทำกิจกรรมบ้างคะ ถ้าใช่ต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ หนุ่มภณ ณวัสน์ เพราะถ้าตอนนี้ไปส่องใน ไอ จี ของหนุ่มพลก็จะเห็นว่าหนุ่มพลเล่นกีฬาแล้วก็ทำกิจกรรมเยอะมาก แต่กิจกรรมอะไรเป็นกิจกรรมที่หนุ่มพลชอบทำที่สุด ไปขยี้กันค่ะ
จุดเริ่มต้นมาจากอ่าคือผมก็คือเพื่อนชวนไปอะไรเงี้ยผมก็แบบอาลองไปดูก็ได้อะไรเงี้ยแต่พอไปถึงปุ๊บแล้วพอผมเล่นจริงๆรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันสนุกดีอะมันรู้สึกว่าเหมือนแบบมันได้พักผ่อนด้วยคือไม่ไม่ไม่เชิงพักผ่อนทางกายนะเพราะคือมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละแต่คือมันพักผ่อนทางใจรู้สึกว่าแบบเล่นแล้วมีความสุขอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบชอบแล้วก็ติดตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยเริ่มจากอ่า surf skate ก่อนอะไรเงี้ยเพื่อนแบบชวนไปเล่นอะไรเงี้ยผมก็อาลองไปไถๆดูอย่างเงี้ยเฮ้ย มันสนุกดีอะไรเงี้ยใช่ หลัง surf skate ก็เป็นจักรยานเพื่อนก็ลองอ่ะลองไปปั่นดูพอไปปั่นปุ๊บโหยไม่ได้ละซื้อเลย <laughs> ซื้อจักรยานเลย wakeboard ด้วยแล้วก็แบบ surfboard ด้วยพอพอ surf skate เสร็จก็อยากจะลองของจริงว่าเป็นยังไงเราก็แบบไปเล่น surfboard ตามทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งผมเป็นคนที่ชอบแบบอยู่กับน้ำอยู่แล้วเวลาอยู่กับน้ำแล้วแบบ แบบมีความสุข อินมากสุดผมถ้าให้โหวตคือ surfboard ครับ surfboard ครับคือมันเป็นแบบเหมือนเราต้องไปกับธรรมชาติด้วยอะไรเงี้ยคือมันคลื่นเนี่ยคือมันจะไม่ใช่แบบมาแบบสม่ำเสมอมันจะแบบมีช่วงมาเดี๋ยวก็ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเรียนรู้ธรรมชาติด้วยอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยคือมันรู้สึกว่าเราอยู่ในทะเลแล้วแบบมีคลื่นมีบรรยากาศมีภูเขามีท้องฟ้าอะไรรู้สึกว่าแบบมันเป็นการพักผ่อนทางจิตใจที่ดีมากๆอะไรเงี้ยแต่ extreme ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วเหมือนได้ฝึกสมาธิอยู่กับตัวเองด้วยมันเป็นอะไรที่แบบถ้าใครไม่ลองผมแนะนำให้ให้ลองไปลองเล่นดูอะไรเงี้ยเริ่มจากน้อยๆก่อนก็ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรื่องกีฬา extreme มันมีโอกาสที่จะแบบพลาดมีอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะมี safety ป้องกันไว้ก่อนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยครับ ยินดีครับผมเล่นด้วยกันสนุกครับพิจารณาพิเศษด้วยนะพิจารณาพิเศษด้วยนะ <laughs> ครับผม
ไม่ว่าจะวิ่ง ปั่นจักรยาน surfboard สเก็ตบอร์ด wakeboard หรือ surf skate พี่ก็อยากเล่นทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเล่นกับพล
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง